จริงๆแล้วทุกคลิปอะเขาก็เตือนมากันทั้งหมดเลยนะคะ ว่าถ้าใจไม่ถึงอะอย่ากินโอ้มุกก็เลยแบบมุกเป็นคนใจถึงไง
ไม่ไหวแล้วอ่ะมุกกินได้แค่สามคำอ่ะ ไปต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ ทุกคนเราโคตรเผ็ดเลย ก็คือตอนนี้หายใจทางปาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนมุกเนี่ยจะมาลองกินนะคะ เป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกกัน นั่นก็คือตัวนี้เลย Ghost Pepper นะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อมาม่าเผ็ดมาเลเซีย คือมุกอะไปอ่านรีวิวมาเยอะมากเลยนะทุกคน แล้วก็ดูคลิปใน YouTube มาเยอะมากเลยนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นมาม่าที่เผ็ดมากๆเลยโดยความเผ็ดของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสกอร์วิว จริงๆแล้วทุกคลิปอะเขาก็เตือนมากันทั้งหมดเลยนะคะ ว่าถ้าใจไม่ถึงอะอย่ากินโอ้มุกก็เลยแบบมุกเป็นคนใจถึงไง เออมุกก็เลยอยากลองดูว่า เฮ้ยหนึ่งล้านสกอร์วิวนี่มันจะเผ็ดสักแค่ไหน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาออกรสใหม่มาเพิ่มอีกสองรสด้วยกัน เป็นรสไก่เผ็ด ตัวไก่เผ็ดเนี่ยก็จะมีความเผ็ดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น สกอร์วิว แล้วก็ตัวกิมจิตัวนี้ก็มีความเผ็ดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น สกอร์วิว จริงๆแล้วสองตัวนี้มันมันจะเผ็ดน้อยกว่าตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเผ็ดระดับล้านนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมุกจะกินทั้งสามรสให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าแต่ละรสเนี่ยมีรสชาติเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ามุกจะกินไล่ตั้งแต่เผ็ดน้อยไปจนถึงเผ็ดมาก กินตัวเผ็ดน้อยก่อนนะคะสองตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมุกจะรีวิวรสชาติให้ดูเนาะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วเผ็ดสักแค่ไหน แล้วก็ จะกินไอตัวเนี้ยตัวเผ็ดมากที่สุดอะเป็นตัวปิดท้ายคลิป คือตัวเนี้ยมันมันเผ็ดระดับล้านอะเนาะ ก็ ก็อยากลองดูเหมือนกันว่า มันจะเผ็ดสักแค่ไหนนะคะ คือพื้นฐานของมุกมุกเป็นคนที่ทานเผ็ดอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมุกว่าแบบ แค่นี้ก็คงแบบจิ๊บๆสำหรับมุกนะคะ โอเคค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มเส้นกันดีกว่าค่ะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวมุกนะคะ จะแกะให้ดูนะคะว่าด้านในเป็นยังไง ตัวนี้นะคะ พอแกะเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีเอ่อเป็นตัวซ่อมให้ ซอสเผ็ดของเขามาให้ เส้นด้านในก็จะเป็นสีดำ อืม ก็เป็นกลิ่นแป้งปกติ ตัวที่สองก็จะเป็นรสไก่เผ็ดเนาะ เขาก็จะมีซ่อมมาให้ แล้วก็มีตัวนี้มาให้ แล้วก็มีเอ่อเป็นซอสเผ็ดของเขามาให้ แล้วเส้นด้านในนะคะ เป็นเส้นเหมือนเส้นมาม่าปกติอะเฮ้ยหอมอะ จริงๆมันก็หอมทุกอันเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นรสกิมจินะคะ แล้วก็มีช้อนมาให้เหมือนกัน มีพริก มีเป็นซอง น่าจะเป็นซองผักนะมุกว่า แล้วก็เส้นตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ อืม เฮ้ย อันนี้ อันนี้เส้นมันดูเหลืองนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเส้นขาวกว่า อืม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเส้นดำ
รสที่หนึ่ง สไปซี่ชิคเก้น
อันนี้จะกินเป็นแบบแห้งนะคะ เพราะว่าเขาเขียนว่า dry นี่นะคะคลุกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันเลย
ยังยังพอไหวอยู่คำแรกอะพอไหว <laughs> อะไรคือการซีดเพิ่งรสที่หนึ่งเอง อย่ายอมแพ้ เราต้องรีวิวให้ครบทุกรสมาค่ะคำที่สอง อืมอร่อยนะเขาบอกว่าต้องกินประมาณแบบสี่ห้าคำอะแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง คำที่สามนะทุกคนนะ อืม โอเคอยู่ ร้อนเนาะ คือเนี่ยมุกเปิดแอร์ก็ร้อนอะ เผ็ด เอ้ย น้ำมูกไหลอะ อีกสองรสโอ้ย โอเค คำที่เท่าไหร่แล้วอะ เดี๋ยวมุกไปเพิ่มเอานะในคลิปจำไม่ได้แล้วคำที่เท่าไหร่อะโอ้โห โอ้โห สามแสนห้าก็เล่นแล้วอะ โอ้โห ผมจะกินให้ดู โอ้โหนี่สามแสนห้ายังขนาดเนี้ยแล้วคิดดูถ้าเกิดระดับล้านมันมันจะขนาดไหนวะเนี่ยเอ้ยขอขอกินน้ำมาทุกคน เอ้ย โอเคกินน้ำก็ยังเป็นช่วงไหน ขอกินนมดีกว่า เออสามแสนห้าคือเผ็ดอะ เผ็ดจริง คือกินตอนแรกๆอะมันมันไม่รู้สึกอะไรทุกคนแต่พอแบบ ปล่อยนานๆเข้าอะมันเริ่มเผ็ด มันค่อยๆเผ็ดซ่าขึ้นมา มันจะมีรสชาติแบบ เอ่อเค็มนิดนึงทุกคนเค็มนิดนึงแล้วก็แบบมีความเผ็ด กินคำสองคำแรกไม่รู้สึกอะไร คำที่สามคำที่สี่อ่ะ เริ่มซีด น้ำมูกเริ่มไหลน้ำตาเริ่มมา แต่รสเนี้ยอร่อยนะอืม
รสที่สองคิมจิอีอี
เรามาต่อกันที่รสที่สองกันเลยค่ะนั่นก็คือรสกิมจินะคะมันบอกว่ากินแบบเป็นน้ำ อืมกลิ่นหอมนะมูเคยเห็นรีวิวอ่ะบางคนบอกว่าเอ่อรสนี้ไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มาลองกินดูว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าโดยส่วนตัวมุกเป็นคนที่ชอบกินกิมจิไง ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบกินกิมจิก็คืออาจจะแบบไม่ชอบก็ได้อันนี้ก็จะกินแค่ห้าคำนะคะสี่ถึงห้าคำเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวมุกจะไม่มีแรงกินอีกรสหนึ่งนะคะไม่น่าจะเผ็ดนะเนี้ยดูทรงแล้วอ่ะอืมมาเริ่มกินรสกิมจิ นี่นะคะเส้นก็จะเป็นอย่างนี้ ก็โอเค ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย คำแรกนะที่ไม่เผ็ด อ่ะคำที่สอง อืมไม่เผ็ด คำที่สองไม่เผ็ด ต่อมาคำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า อืม ไม่เผ็ด ไม่รู้สึกอะไรเลย อืม รสชาติก็ <coughs> มันก็เป็นรสกิมจิอะส่วนตัวมุกอะมุกชอบรสนี้นะ ตัวนี้เอาจริงนะไม่เผ็ดเลยสำหรับมุก เพราะว่ามันเป็นแบบน้ำด้วยแหละมั้ง มันก็เลยแบบ กินเข้าไปอะทุกคนใช่ป่ะมุกยังไม่กินนมยังไม่กินน้ำยังไม่กินอะไรเลย โดยรวมถือว่าอร่อยสำหรับมุกเหมือนกัน นี่คือกินมาสองรสก็คืออร่อยทั้งสองรสแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปกินรสสุดท้ายกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
รสที่สาม โอ้แม่เจ้าโกสเปปเปอร์
มาค่ะเรามากินรสสุดท้ายกันค่ะ นี่รสนี้ เขาบอกว่าเผ็ดระดับล้าน เฮ้ย ระดับล้าน เอาจริงๆสามแสนห้าก็เกือบสุดแล้วนะคะ นี่ระดับล้านก็ โอเค มุกจะกินแค่ห้าคำนะคะทุกคน เพราะว่ากลัวตายค่ะทุกคน แต่เขาบอกว่า ก็ไม่มีคนตายแล้วถ้ากินอันนี้ไป เออ ก็เห็นก็คนเขากินเขาก็รอดกันเยอะนะคะ มุกจะใส่พริกให้หมดซองเลยนะทุกคนอันเนี้ย สีสยองขวัญมากเลยอะ คำที่หนึ่งค่ะ อืม ไหวอยู่ ตามมาด้วยคำที่สอง ไหวอยู่ คำที่สาม โอ้ย โอ้ย ทุกคน ขอเอานมมัน คำที่สามเริ่มมา เริ่มมาแล้ว โอ้ย อือหือ โอ้ยเผ็ด สามคำแล้ว โอ้ยเผ็ดนะ อยู่กินไม่ได้ โอ้ยเผ็ดมากอะ เผ็ด เผ็ดอะ อือหือ น้ำ อืม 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 แค่นี้ก็คงแบบจิ๊บๆสำหรับมุกนะคะ แล้วก็ มุกไปเอานมมาเพิ่มนะคะสองกล่องขอเจาะว้ายล่วง ทุกคนมันโคตรเผ็ดอะเผ็ดแบบเผ็ดจริงๆอะ เผ็ดแบบ โอ้โห ต้องร้องขอชีวิตอะเผ็ดเผ็ดแบบโอ้โหไม่รู้จะบรรยายความเผ็ดยังไง มุกเป็นคนที่กินเผ็ดได้อะ มุกยังแบบ โอ้โหยังไม่ไหวอะทุกคนคือแบบเผ็ดจนแบบนั่งติดอยู่กับที่ไม่ได้อะมันเผ็ดจริงๆอะคำที่สี่ โอเคทำได้ทำได้ทำได้ กินไปตอนแรกอะ <coughs> มันยังไม่รู้สึกอะไร แต่สักพักอะมันจะเริ่มมา เคไหวอยู่ ต่อให้คำที่หกเลย ไหว โอ้ยแม่งไม่ไหวละ อืม โอ้โหโอ้ยเผ็ด แม่งเผ็ด เผ็ดขึ้นหูอ่ะจริงโอ้โห ก็ ขอรีวิวรสนี้นะคะทุกคน รสเผ็ดระดับล้าน อืมเผ็ดระดับล้านจริงๆแหละ เผ็ดมากอะทุกคน มุกเผ็ดจนแบบออกหูอะทุกคน มันมันแสบมายันหู แสบตรงแบบ แสบตรงโคนลิ้น แล้วก็แบบ แสบรอบปาก แล้วรู้สึกแบบอยากจะอ้วกออกมา อืม อันเนี้ย คือเผ็ดมาก มุกกินเผ็ดมุกยังไม่ไหวเลยอะ
One hour later.
มุกกินไปทั้งสามรสแล้วมัน แล้วมันกินน้ำกับนมอะตามเข้าไปเยอะมาก มุกกินนมหมดไปสี่กล่องโอเค เดี๋ยวมุกขอปิดคลิปก่อนก็แล้วกันเนาะ โอ้โห แรงปิดคลิปยังไม่มีเลยอะ โอเคค่ะทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโอเค
มุกเป็นคนใจถึงไง แค่นี้ก็คงแบบจิ๊บๆสำหรับมุกนะคะ